สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ เช้านี้ก็อัปเดตคุณยายนะคะ คุณยายอึออกแล้วนะคะ ค่ะก็ยัง ดูเหงาเหงาอยู่นะคะ ดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะ นะคะ แต่ก็อึออกเยอะเลยนะคะ เมื่อคืนก็ ออกตรงนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็อึออกอีก ก้อนหนึ่งนะคะ นะคะสองก้อนเลยนะคะ
โอ้ ก็ป้อมนี่เลย
แข็งนะคะ เป็นหญ้านะคะ พ่อควานก็อาบน้ำให้นะคะ ให้ดื่มน้ำนะคะ ยายอึออกแล้วอึออกเองนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะคะ ค่ะวันนี้ก็อัปเดตอาการนะคะ ก้อนที่ว่าติดก็ออกแล้วนะคะ เป็นก้อนไม่ใหญ่นะคะ เป็นก้อนเล็กนะคะ ก้อนที่ติดนะคะ แต่ว่าแข็งนะคะ
โอ้ย
ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาคุณยายนะคะ
โอ้ย ถอยถอยถอย
ยายอาบน้ำก่อนยาย กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะคุณยายจ๋าขอบพระคุณมากๆนะคะ
ถอยถอย
ที่เมตตาส่งกำลังใจให้กับคุณยายนะคะ คุณยายขอบคุณสวยๆค่ะ
เอ้ยต่อให้แล้ว ต่อต่อน้ำแน่พุ่น
นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ